เช่นเดียวกับชาวกะเหรี่ยงนะครับที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเขามีไอเดียเก๋ๆเช่นเดียวกันนะครับทำเป็นรูปปั้นดินเผา
ค่ะ อืม ค่ะ
มาขายเป็นของที่ระลึกแต่ไม่ใช่ดินธรรมดา
ดินทั่วๆไปเนี่ย อ๋อ
มีส่วนผสม
ค่ะ
ของใบมะกรูดนะครับแล้วก็ถ่านด้วยตรงนี้เองมันช่วยในเรื่องของการซึมซับกลิ่นแล้วก็สร้างกลิ่นหอมด้วยก็เลยกลายเป็นของที่ระลึกที่มีคุณค่าและได้รับความนิยมนะครับจนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับกลุ่มเยาวชนที่ดำเนินการทำครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตุ๊กตาดินปั้นผสมถ่านไม้สนแล้วก็ผิวมะกรูดนะครับเป็นผลงานของเด็กๆชาวกะเหรี่ยงในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับไม่ใช่ตั้งโชว์เฉยๆเพราะว่าดินปั้นนี้มีส่วนผสมของถ่านไม้สนและผิวมะกรูดตามสูตรที่คิดค้นขึ้นเองของกลุ่มสตรีเด็กเยาวชนปั้นดินไทย
ค่ะ
ตุ๊กตาดินปั้นเหล่านี้ก็จะช่วยดูดซับกลิ่นอับชื้นตามตู้เสื้อผ้าตู้เย็นห้องน้ำและก็ยังมีกลิ่นหอมที่ผ่อนคลายสามารถนำไปตั้งโชว์เพื่อความสวยงามได้อีกด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีดินปั้นพวงกุญแจและของที่ระลึกต่างๆอีกหลากหลายรูปแบบให้กับนักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเป็นของที่ระลึกครับ
ค่ะ กลุ่มสตรีเด็กและเยาวชนปั้นดินไทยก่อตั้งมานานกว่า 4 ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันมีสมาชิกที่เป็นเด็กๆ 15 คนค่ะ ก็ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน หรือแม้แต่วันหยุดผลัดเปลี่ยนกันมาทำตุ๊กตาดินปั้น โดยมีครูแอนประธานกลุ่มเป็นครูสอนปั้นชิ้นงานต่างๆค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานนะครับของที่ระลึกและก็ยังใช้ประโยชน์ได้ด้วยไม่ใช่ตั้งโชว์เฉยๆก็น่าสนใจถ้าใครผ่านไปผ่านมาในอำเภอสวนผึ้งก็สามารถอุดหนุนกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ